ทำพวกเขาก็ผัดหมี่เออ
เขามี
ใช่ผัดหมี่แล้วจ้ะ
อ่ะ มานิกกี้มานั่งเร็ว เข้าควบคุมประชุม
เนี่ยบอกจะบอกไอ้อันนี้ผัดกบ อันนี้ยำไก่
นะ
อันนี้ผัดกบ อันนี้ยำไก่
กินเหรอกินเหรอ
อันนี้ตำแตง อันนี้หมูทอดกรอบ อืม
มีนี่จบได้นะ
อืม
มีนิ่งดี
ผักนี้ผัดได้อีกจานหนึ่ง
นิกกี้ ข้างๆแม่เร็ว
มานั่งให้ครบครบองค์ประชุมหน่อยจะได้ถ่ายรูปสวย
เร็วมิ
ขนมจีนเกะกะเอาไปไว้นั้นอันหนึ่งลูกให้จ่า
ขนมจีนเกะกะไหมลูกไว้ตรงจับให้หน่อยเอามาไม่รู้แก้วน้ำคว่ำ
ๆหืม
อะไร
แก้วน้ำข้างในข้างใน
อ่าแล้วหวีอ่ะ
ไม่เกะกะฮะ มัดไปเลย ไม่เกะกะ
ไม่เอาข้าวเหนียว
ฮะข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว เปียกก็มัดเหรอลูก
ค่ะ
กินก่อน
เออ